เวอร์ชั่นใหม่ กำลังสินอนคักคักเสียงแม่ที่รักก็เอิ้นมาด่าเลาปล่อยเลาจ่มข่อยว่าลูกชายเพิ่นมันบ่เอาไหนต้นเหตุที่แม่ข่อยสูนจานกองจนพูนมึงสิล้างตอนไหนเทิงสูนแล้วก็เทิงใจฮ้ายแอบจ่มในใจคือบ่ใช้ใบอื่นไปซะก่อนเลาบอกเบิดเรือนเบิดซานมีถ้วยกับจานสิบใบแค่นี้แช่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาไสมาใส่อาหารเมนูคืออ่อมเขียดหมูบักมาริโอเองอย่าขี้คร้านจงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหารบัดเดี๋ยวนี้สิซื้อให้หาบขายซะบ่ยายอันนี้คือจ่มดีดีใส่แต่ล้างถ้วยคนกำลังสินอนอุตส่าห์ทำท่าป่วยยังให้มาล้างถ้วยโพดแท้น้อคุณแม่ตั้งแต่แม่อุ้มท้องของเจ้าบ่เคยจ่มเว้าป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลแม่ใช้ล้างจานเจ้าคือขี้คร้านขี้คร้านคักแน่ควรคิดแทนบุญคุณแม่ล้างถ้วยให้แน่เด้อว่าลูกหลาเอ้ยเลาบอกเบิดเรือนเบิดซานมีถ้วยกับจานสิบใบแค่นี้แช่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาไสมาใส่อาหารเมนูคืออ่อมเขียดหมูบักมาริโอเองอย่าขี้คร้านจงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหารบัดเดี๋ยวนี้สิซื้อให้หาบขายซะบ่ยายอันนี้คือจ่มดีดีใส่แต่ล้างถ้วยคนกำลังสินอนอุตส่าห์ทำท่าป่วยยังให้มาล้างถ้วยโพดแท้น้อคุณแม่แม่จักสิอยู่ได้ฮอดมื้อใดมาให้แก่ใกล้ตายเสียดายลูกชายใจยากบ่เห็นโลงแม่เจ้าคงบ่แคคำแม่ที่ฝากถ้วยสิบใบกับซันไลลูกรักคันบ่ลำบากล้างให้แม่แหน่